ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ด
โอ้เพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยอาจารย์
อ้าวเลขอะไร
หาหน่อยเพิ่งออกไปเมื่อกี้เลย
อะไรเลขอะไร
เจ็ดเจ็ดน่ะ
อ้าว
เพิ่งออกไปเมื่อกี้เลย
นี้เอ่อในวันนี้ข้าพเจ้าในลุงศักดิ์รัตน์หรือจันแห้วแห่งศาลเจ้าพระนคราชต้องขออ่าโมทนาบุญกับท่านอ่าเจ้าสัวจุตินันท์พิรมภักดีนะครับนะ วันนี้ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือนะอ่าทั้งเจ็ดชีวิตนะรวมมันกับก็หนึ่งชีวิตเป็นแปดชีวิต ในวันนี้พวกข้าพเจ้านะครับนะอ่าเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านพูดตามอาจารย์นะข้าพเจ้า ในวันนี้ ขอโมทนาบุญกับท่านเจ้าสัว จุตินันท์พิลมพักดี เบียร์สิงห์ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือ ในวันนี้ขอบุญกุศลได้ถึงท่าน ซึ่งท่านเป็นผู้มีใจเมตตา ขอบุญครั้งนี้ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอด้วยบุญกุศลของท่าน ได้แผ่บารมี ช่วยเหลือผู้คน หายป่วยหายเจ็บ ได้ชุบชีวิต ให้ท่านทั้งหลาย ได้ปลอดภัย จากภัยพิบัติทั้งหลาย และบุญในวันนี้ ขอให้กิจการของท่าน เบียร์สิงห์บุญรอด ได้เจริญรุ่งเรือง เป็นร้อยล้าน พันล้านหมื่นล้าน แสนล้าน ล้านล้าน และให้ท่านสุขภาพดี แข็งแรง เป็นร่มโพล่มไทรช่วยเหลือผู้คนในประเทศ ตลอดมา และขอกุศล บุญครั้งนี้ จงสำเร็จ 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 สาธุนะผมดูนะเอ้ยไอคนที่ขับรถมาใครเว้ยโนเจ้าคนที่ขับรถมา
อยู่ด้านหน้า
อ่าสาธุสาธุนะอันนี้อันนี้วัวที่เขาเขาจะฆ่าขับมาเหรอ
ดีใจไง
เอานายกนายกเอา.